你喜欢晚上吗？
โอเค อ่ะ แปลว่าคุณชอบเล่นอินเทอร์เน็ตไหมใช่ไหมโอเค อ่ะ ตอบจะตอบว่า
我喜欢晚上。
โอเค อ่ะ กิบตอบว่าอะไรคะ
เออ
เราต้องมีประโยคไทยก่อน
อะไรนะ
ต่อไปเราจะอยาก
เออ
ปิ้งชีลินไหม
ฮะ
ปิ้งปิ้งชีลิน
อ่ะ ไอติม
อ่ะสมมติถ้าเราจะถามว่าชอบกินไอติมไหม เราต้องตอบว่าอะไรเอ่ยเราต้องถามว่าอะไร 你
你
喜欢
喜欢
吃
吃
冰淇淋
冰淇淋
吗ด้วย
吗？
อ่ะ แปลว่าคุณชอบกินไอติมไหม
แปลว่า
โอเค
เออ
แล้วชอบไหม ชอบหรือไม่ชอบ
เออเธอว่าชอบดิ
โอเค
ชอบอืมไม่ชอบ
อ่ะ เราก็ต้องตอบว่า ว
บอ
不
ผู้
喜欢
喜欢
吃
吃
冰淇淋 โอเค
冰淇淋。
อ่ะ ไคฟงครับ แต่งว่าอะไรดี ไคฟงจะแต่งว่าอะไรดีครับ
นี่
อ่ะ ไคฟงคือไคฟงอยากชอบชอบกินหรือว่าอะไรดีคะ
วิ่ง วิ่ง
วิ่ง 跑步อ่ะก็จะเป็น
วิ่ง
你
你喜欢
喜欢跑步吗
跑步吗？
อ่ะแปลว่าคุณชอบวิ่งไหม แล้วไคฟงชอบไหมครับ อ่ะถ้าชอบก็จะเป็น
我喜欢跑步。
โอเค很好。